กลยุทธ์ทำไงต่อดีพูดคุยกันในช่วงนี้กับคุณพงษ์พัฒน์ ค้ำชูจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยค่ะ คุณแชมป์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะแบบโอ้โหหุ้นไทยสุดจริงๆ สัปดาห์ที่แล้วไม่เหนื่อยเลยนะนึกว่าวันจันทร์จะต่อ แต่ว่าพอพุ่งขึ้นไปปุ๊บมีแรงขายทำกำไรทันที ภาพแบบนี้ มันสะท้อนภาพของการที่จบรอบไหมคะ
ครับ ผมว่าไม่ขนาดจบรอบหรอกนะครับ แต่ว่าอาจจะมีการพักในตัวของระยะสั้นบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในชาร์ตกันว่าทำไมถึงบอกว่าไม่ได้จบรอบแต่เป็นการพักในระยะสั้นนะครับ
ได้เลยค่ะ
เพราะว่า ภาพใหญ่เนี่ยผมว่ายังดีอยู่นะครับ คือภาพใหญ่สมมุติเราถอยไปดูในกราฟ รายวันเลยนะครับผมกราฟรายวันผมให้ดูตัว Market Breadth แล้วกัน ก็
อืม
คือในรอบเนี้ยนะครับที่เราคุยกันว่า เซ็ตเนี่ยที่มันมีโอกาสจะขึ้นเนี่ยเพราะว่า new high เนี่ยมันมากกว่า new low นะครับแล้วก็เห็นว่า new high เนี่ยพุ่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดคือ 47% 47% นี่เยอะมากนะครับเราไม่เห็น 47% มาเป็นปีแล้วนะครับ
นานมากแล้วนะคะ
ใช่ครับ อย่างรอบที่แล้วเนี่ยตอนเมษาเนี่ยนะครับเมษาพฤษภาเนี่ยตอนนั้นสูงกว่านี้อีกนะครับเซ็ตขึ้นไป 1,230 แต่เราจะเห็นว่า new high เนี่ยแค่ 30 กว่า 30% แค่นั้นเองนะครับแต่รอบนี้เนี่ย 1,200 นะครับแต่ new high เนี่ยเกินไป 47% ละผมเลยมองว่ารอบนี้เนี่ยไส้ข้างในเนี่ยดีกว่ารอบเดิมอีกนะครับผมก็เลยคิดว่าภาพใหญ่เนี่ยยังมีโอกาสจะขึ้นต่อนะครับมันควรจะต้องเกิน 1,230 เนี่ยขึ้นไปให้ได้เป็นอย่างน้อยนะครับแต่ที่ผมบอกว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นเลยเนี่ยเนื่องจากว่ามี2เหตุผลนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามาดูในกราฟราย30 นาทีเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวของฟิวเจอร์เนี่ย เราเห็นเริ่มการเบรกขึ้นมาตอนวันจันทร์นะครับเราจะเห็นการเบรกขึ้นมาตอนวันจันทร์ตอนเบรกวันจันทร์เนี่ย หลังจากนั้นราคาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่การขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยจะเห็นว่าราคาขึ้น indicator ขึ้นตามมาราคาขึ้น indicator ขึ้นตามมาแต่มาวันนี้เราจะเห็นว่าราคาที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยเหมือน indicator เนี่ยเริ่มไม่ไปละในตัวของ RSI จะเริ่มเห็นว่าเป็นลักษณะของ bearish divergence เนี่ยขึ้นมาละนะครับเราเลยมองว่าภาพระยะสั้นเนี่ยอาจจะโดนขายก่อนนะครับดังนั้น แถวประมาณช่วง787เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครรับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยอาจจะเล่น short มาก่อนรอบหนึ่งก็ได้แล้วถ้าเกิดลงมาใกล้ๆตรง 770เนี่ยที่เป็นกรอบล่างของ uptrend channel เนี่ยค่อยมาปิดแล้วก็เปลี่ยนมาเล่นฝั่ง long นะครับส่วนคนที่บอกไม่อยากสวนเทรนเลยช่วงนี้ก็รอจังหวะย่อทีเดียวแล้วก็ long ก็ได้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมมองว่ามันทำให้
ค่ะ
SET Index เนี่ยย่อเข้ามาในวันนี้ก็คือตัวของ Delta นะครับคือ Delta เมื่อเช้าเห็นว่ามันเปิดขึ้นมาเนี่ยเป็น gap เลยนะครับซึ่งเวลาผมเห็น gap ในหุ้นใหญ่ผมต้องประเมินละว่า gap ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็น gap อะไรนะครับเป็น gap ธรรมดาเป็น exhaustion เป็น breakaway
ค่ะ
ซึ่งเราคิดว่ามันจะเป็น exhaustion มากกว่าเพราะ Delta เนี่ยขึ้นมาแรงตั้งแต่ ตอนสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็
ตั้งแต่เบรก 115อะไรแถวๆนั้นน่ะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ตัว
อืม
RSI เนี่ยเกือบ 80 นะมันคงไม่ใช่ break away หรอกนะครับมันน่าจะเป็น gap ที่เปิดแล้วสุดท้ายต้องลงมาปิดเราจะเห็นว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวตอนนี้ก็ ถอยลงมาปิดละนะครับดังนั้น leader เนี่ยเปิด gap ลงมาปิด gap ละมันก็เป็นการโชว์ว่าภาพระยะสั้นเนี่ยเริ่มจะเห็นแรงขายละนะครับเราก็เลยมองว่าตัวของ future ก็เน้นฝั่ง short ในช่วงสั้นไปก่อนในสัปดาห์นี้นะครับแต่ยังไม่จบรอบนะครับมันแค่เป็นการย่อเพื่อรอขึ้นต่อครับ
อืม ค่ะคุณแชมป์ภาพใน Time Frame Day อะไรที่เป็นจุด confirm ว่าคุณแชมป์มองว่ามันจะทะลุผ่าน 1,230 ได้ค่ะ
ครับสำหรับภาพในตัว Time Frame Day เนี่ยนะครับมันเกิดจากตัวของ Market Breadth แหละนะครับที่เรามองว่าตัว Market Breadth รอบเนี้ยมันแข็งแรงกว่ารอบที่แล้วนะครับคือ New High มันเยอะขึ้นมาสูงมากนะครับหรือถ้าเกิดเรามาดูในพวกกราฟปกติเนี่ยสมมติเราดูในกราฟ Time Frame Day เนี่ยเราจะเห็นว่าแรงซื้อเนี่ยนะครับค่อนข้างจะรุนแรงมากเลยสมมติเราดูจากตัวของ MACD ก็ได้นะครับจะเห็นว่า MACD เนี่ย รอบนี้เนี่ยทะลุ MACD เนี่ยรอบที่แล้วไปแล้วด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ไอโซนด้านล่างเนี่ยมันก็เกิด Divergence เนี่ยมาทั้ง2รอบละอันนี้ Divergence รอบแรก อันนี้ Divergence รอบ2นะครับซึ่ง Divergence รอบ2เนี่ยมันควรจะต้องทำให้ราคาเนี่ยพุ่งทะลุเกินกว่าในตัวของรอบแรกขึ้นไปได้ครับ
อืม อืม อันนี้ถึงจะเป็นแบบว่าแนวโน้ม ถ้าอันเนี้ยมันจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปถ้าขึ้นไปทะลุ 1,230 จุดจริงๆแนวโน้มของการสิ้นสุดขาลงอันนั้นจะชัดเจนยิ่งขึ้นไหมคะ
ครับคือจริงๆถ้าเกิดบอกตามเทคนิคเนี่ยสิ้นสุดขาลงแบบชัดๆเนี่ย มันต้องกลับไปยืนเส้น200ให้ได้นะครับซึ่งอาจจะ
อ๋อ
ยังคุยกันยากอยู่เพราะว่า พัน
<laughs>
เส้น200เนี่ยคือประมาณ1285นะครับ
ค่ะ
แต่จริงความหวังผมว่าเส้น200เนี่ยอาจจะไปถึงแหละแต่ไม่รู้จะทะลุหรือเปล่าเพราะว่าคือผมไปดูตลาดหุ้นเพื่อนบ้านเนี่ยอย่างฟิลิปปินส์อินโดเนี่ยเขาไปแตะเส้น200กันหมดแล้วนะครับเหลือของเราเนี่ยที่ยังไม่ถึงครับ
ค่ะ อืม อ่ะเบื้องต้นคุณแชมป์ประเมินว่า 1,230 มีโอกาสทะลุแต่จะทะลุผ่าน 1285 ตรงเส้น 200 วันไปได้หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่งตรงนั้นแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันพอดีณจุดที่เขาย่อลงมาเมื่อกี้นี้คุณแชมป์บอกแล้ว 770 เป็นจุดที่ลงมาเสร็จแล้วต้องรีบกลับใช่ไหมคะห้ามทะเลถลายใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผมว่าตอนนี้ก็ต้องรีบกลับมากกว่านะเพราะว่าภาพใหญ่เราก็ยังให้น้ำหนักว่าค่อนข้างจะ bullish นะครับเพราะว่า new high มันเยอะเหลือเกินดังนั้นก็ ย่อมาก็ต้องหาจังหวะเข้าซื้อไว้ก่อนครับ
ค่ะด้วยเหตุผลที่เราเริ่มเห็น bearish divergence ใน RSI นะคะ
ครับ short สั้นๆเนื่องจาก bearish divergence นะเพราะว่าขึ้นสัปดาห์ที่แล้วไม่มีเลยนะครับจริงก็เริ่มมีวันศุกร์แหละแต่วันนี้ชัดเลยว่า
อืม
มันก็น่าจะเป็น bearish ละครับ
ค่ะมาดูที่ทองคำบ้างค่ะ
ครับทองคำเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมว่าจืดมากนะครับเพราะว่า
โอ้
คนเนี่ยเล่นไปที่ตลาดหุ้นกันเยอะนะครับทำให้ทองคำ
ค่ะ
แกว่งเป็น sideway นะครับแต่ในภาพใหญ่เนี่ยจะเห็นว่าทองคำเนี่ยมันคือ pattern นี้นะครับรูปแบบของ ascending triangle เลย
ค่ะ
เราก็ต้องรอแหละว่ามันจะเบรกฝั่งไหนนะครับแต่ตอนนี้ผมว่าถ้าเราจะไปรอเบรกฝั่งบนก็ไกลนะครับ
อืม
3,450 ดังนั้นก็คงไม่ได้มองขนาดที่ไปเบรกฝั่งบน ตอนนี้สิ่งที่เราต้องระวังกับราคาทองคำก็คืออย่าให้มันเบรกฝั่งล่างมากกว่าเพราะว่าฝั่งล่างเนี่ยแถวประมาณ 3,330 ถ้าเกิดเบรกฝั่งล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นการ confirm ภาพเชิงลบสำหรับตัวของราคาทองคำนะกลายว่าทองคำช่วงนี้เนี่ย ไม่ค่อยเด่นนะครับเป็น sideway ในขณะที่สินทรัพย์อื่นๆเนี่ยเขาปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างแรงครับในช่วงนี้
ค่ะ ถ้าเขาทำเขาเรียกว่าทำ price pattern แบบนี้ค่ะคุณแชมป์ ยังเลี้ยงตัว อยู่ตามเส้นกรอบที่เป็นแนวรับด้านล่างได้ ถ้าเอาจริงๆนะมันเป็นสามเหลี่ยมที่ทุกคนน่ะตั้งเป้าว่ามันน่าจะมีโอกาสทะลุแนวต้านได้โอกาสมันมีแบบนั้นไหมคะดูจาก MACD ก็พยายามจะผงกหัวขึ้นให้ได้เลย
ใช่ครับมันก็อยู่พยายามอยู่เหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
คือถ้าเกิดมันอยู่ด้านล่างมากๆเนี่ยเราก็ต้องตอนนี้เราก็ยังอย่าเพิ่งไปหวังเรื่องการทะลุด้านบนเราก็ต้องหวังว่าเลี้ยงด้านล่างเนี่ยไม่ให้หลุดลงไปก่อนนะครับ
อืม
จนกว่าจะเริ่มเห็นแรงซื้อกลับเข้ามาในตัวของราคา ทองคำนะครับตอนนี้ก็ผมยังไม่ได้หวังฝั่งขึ้นมากก็แค่หวังว่า ให้มันเลี้ยงแถวนี้ไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดลงมาปุ๊บเนี่ยแปลว่าทุกอย่างเสียละก็ต้องเล่นฝั่ง short ครับ
ค่ะ เลี้ยงแบบนี้แล้วคุณแชมป์บอกว่าอาจจะต้องเล่นฝั่ง short แปลว่าถ้าหลุดแนวรับตรงนี้เปิด short position นะคะ
อ่าครับ ครับถ้าหลุด 3,330 ครับ เราจะเห็นว่าหลายสัปดาห์แล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
มันลงไป test เนี่ย จริงทุกสัปดาห์เนี่ยมี test หมดนะครับเนี่ยมีตรงนี้ทีหนึ่งวันที่ 30 เดือน 6ตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ วันที่ 9 เดือน 7สัปดาห์ที่แล้วก็มีทีหนึ่งวันที่
อืม
17 เดือน 7 นะครับ ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็ test กันมาหลายรอบแล้วนะครับ ผมว่าสัปดาห์นี้ก็อาจจะมี test อีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดผมว่า test รอบ 4 เนี่ยความเสี่ยงเนี่ย สูงนะครับเพราะว่า 3 รอบที่แล้วมันก็พยายามดันแต่ว่าเราจะเห็นว่ามันรับที่แนวรับแล้วมันดันได้ไม่ค่อยแรงครับคือมันปกติเนี่ย คือทองคำพฤติกรรมของมันปกติมันถ้าเกิดมันแตะแนวรับแล้วเนี่ย มันควรต้องแบบมีแรงซื้อแบบ
อืม
แรงๆอย่างเงี้ยเลยนะครับเราจะเห็นว่าตอนที่มันเป็นขาขึ้นเนี่ยตอนช่วงไตรมาสแรกไตรมาส2เนี่ยเวลาแตะ uptrend ทีเนี่ยโอ้โหแบบ ไม่กี่วันเนี่ยนะครับอย่างรอบนี้แตะ uptrend เนี่ย3วันก็ new high ละหรือรอบนี้แตะ uptrend เนี่ย3วันก็ new high ละแต่ช่วงหลังนี่คือขึ้น3วันแล้วไม่ new high ถอยมาใหม่ขึ้น 3-4 วันไม่ new high ถอยมาใหม่จะเห็นว่าโอ้โหแรงซื้อมันไม่เหมือนกับช่วงต้นปีเลย
ค่ะ คุณแชมป์กับถ้า เรามองว่ามันเป็นจุดแนวรับที่แข็งแกร่งแล้วจะเสี่ยงเปิดลองอ่ะได้ไหมมันมีอะไรที่มาหักล้างความคิดนี้ไหม
จริงๆเนี่ยที่ผมยังไม่ค่อยอยากให้เน้นลองมากเนี่ยเพราะว่าภาพ seasonal ด้วยแหละเพราะว่าถ้าเกิดเราไปย้อนดูเนี่ยทองคำเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นเดือน7นะมันชอบไปขึ้นเดือนประมาณเดือน9เดือน10ผมเลยคิดว่าสัปดาห์ช่วงเดือน
คุณแชมป์ดูจากตรงไหน
อะไรนะครับ
ดูคุณแชมป์ดูจากตรงไหนไม่ขึ้นเดือน7จะขึ้นเดือน9
อ๋อเดี๋ยวสมมุติเราลองไปเปิดดูเนี่ยสมมุติเราไปเปิดพวกแบบพวก Google ดูก็ได้นะครับมันจะมี
ค่ะ
Gold Seasonality นะครับseasonality chart เราจะเห็นว่า return เนี่ยส่วนใหญ่มันชอบมาแถวช่วง กราฟมันเล็กมากเลยเดี๋ยวผมหาตัวซูมก่อน
เดี๋ยวแอบจดไปเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้เพิ่งเคยได้ยินคุณแชมป์พูดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวผมขอ save รูปแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณแชมป์เพราะว่าตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นแบบว่าเอ้า เริ่มเห็นธนาคารกลางกลับมาสะสมทองกันอีกแล้วมันจะแบบมี bias เล็กๆอ่ะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมเปิดรูปแบบชัดๆก่อนว่า โอเคน่าจะพอเห็นละนะครับ
อืม
เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดเราดู seasonality เนี่ย เราจะเห็นว่าไอ้ช่วงที่มันชอบขึ้นแรงๆเนี่ยนะครับก็คือช่วงเดือน มกรากุมภาเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่แบบพุ่งขึ้นแรง แล้วก็ไอ้ช่วงกลางปีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของ
ไซด์เวย์
ไซด์เวย์นะครับ
อืม
แล้วมาขึ้นแรงกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยประมาณเดือน September เนี่ยนะครับไอ้ช่วงนี้มันชอบพุ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับไอ้รูปตรงเนี้ยนะครับเขาทำมาตั้งแต่ปี 1986 ถึง 2016 นะครับก็ประมาณ 30-40 ปีเนี่ยเขามาดูว่าส่วนใหญ่ชอบขึ้นเดือนไหนก็คือจะมีช่วงต้นปีรอบหนึ่งมกรากุมภานะครับแล้วก็มาแถวช่วงปลายปีรอบหนึ่งก็แถวประมาณช่วงเดือน 9เป็นต้นไปนะครับแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมชอบขึ้นเดือน9ไอ้แถวเดือนมกรากุมภาคนเนี่ยจะบอกว่าโอเคตรุษจีนนะครับแต่ว่าไอ้ช่วงหลังเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมชอบขึ้นแถวช่วงนี้แต่สถิติมันบอกว่าเป็นแบบนั้นผมก็เลยมองว่าช่วงนี้ผมเลยไม่ค่อยอยากหาสัญญาณซื้อเท่าไหร่ก็เป็นแบบแนวเฝ้าระวังแล้วค่อยไปรอแบบขึ้นอีกทีก็แถวประมาณช่วงเดือน9ค่อยไปหาจุดซื้อกันครับ
ตรุษจีนเออ ค่ะ เดี๋ยวจดเอาไว้เดี๋ยวจดเอาไว้อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อมูลความรู้ชุดใหม่ <laughs> ให้เราได้ตามกันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไป forward test กันสำหรับเรื่องของราคาทองด้วยนะคะเพราะว่าขึ้นมาแล้วแบบว่าเห็นนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆอยู่ในกรอบเนี้ยนานมากแล้ว
ครับ
นะคะอันนี้ในส่วนของทองนะมาดูที่ค่าเงินบ้างค่ะดูดอลลาร์กับดูดอลลาร์บาทหน่อย
ครับก็ถ้าเป็นค่าเงินบาทจะเห็นว่าโอ้ ก็นิ่งเงียบมากนะสัปดาห์ที่แล้วคือถ้าใครเทรดก็น่าจะหลับเลยแหละเพราะว่าไม่ไปไหนเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าจริงเราก็ยังโฟกัสกับว่าถ้าเกิดมันหลุดแนวรับแหละถ้าเกิดมันหลุดแนวรับลงไปเนี่ยหลุดต่ำกว่า32ลงไปเนี่ย ด้านล่างมันค่อนข้างจะเปิดนะครับอันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะว่า SET เนี่ยมันจะพุ่งไปถึงเส้น200วันหรือเปล่าคือถ้าเกิดเงินบาทหลุดแนวรับที่ผมให้ดูภาพรายสัปดาห์เลยแล้วกันถ้าหลุดแนวรับที่ 31.1 หรือ 32 ลงไปเนี่ย นะครับมันน่าจะเปิด downside ลงไปด้านล่างได้เยอะแล้วก็จะหนุนให้ SET เนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงเส้น200วันได้นะครับใครที่มอง upside เยอะๆเนี่ยให้ดูเงินบาทไว้เป็นตัวประกอบด้วยครับ
เนี่ยเนื่องจากมันอยู่ตรงแนวรับสำคัญพอดี คุณแชมป์ว่า มันมีโอกาสหลุดไหมอ่ะ
ผมคิดว่ามีโอกาสจะหลุดนะครับเพราะว่า มันก็ถอยลงมาเยอะแล้วล่ะนะครับก็ตอนนี้มันก็พยายามยื้อยื้อยื้ออยู่นะครับแต่ถ้าเกิดหลุดเนี่ยอาจจะไหลลงมาได้แรงเหมือนกันสำหรับตัวค่าเงินบาทครับ
เพราะว่าถ้าหลุดลงมาโอ้แนวรับด้านล่างคุณแชมป์มองแค่ไหนคะ
อาจจะเห็นลงมาถึง31หรืออาจจะถึง30ได้เลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ แนวรับนี้สำคัญมากนะเพราะว่าถ้าเกิดหลุดนี่มันคือ new low ไอแนว32ต้นๆเนี่ยมันคือแนวรับตั้งแต่ปี2021นะครับ
ค่ะ
ถ้ามันหลุดตรงนี้เนี่ยโอ้โหก็อาจจะเปิดแข่งมาเยอะเหมือนกันก็คือ31หรือว่า30ได้เลยสำหรับค่าเงินบาทครับ
อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ไปสนับสนุน 1,230 แล้วมีโอกาสทะลุไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนไปดูรอบที่แล้วเนี่ยตอนเงินบาทเนี่ยหลุด uptrend เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยนะครับที่หลุด uptrend เนี่ย มันเกิดตอนเดือนประมาณสิงหานะครับตอนนั้นหลุดเนี่ยประมาณ35นะครับลงมา32เนี่ยก็ลงมาประมาณ3บาท SET ก็คือจาก 1,300 ขึ้นไป 1,500นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดตรงนี้มันหลุดลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัว support ตัวของตัว SET Index อีกทีหนึ่งครับ
ค่ะอันนี้เป็นในส่วนของดอลลาร์บาทนะคะ ในส่วนของ Single Stock Future วันนี้มีตัวไหนน่าสนใจไหมคะ
ผมว่าตอนนี้นะครับผมว่าตัวที่ดูน่าสนใจมากที่สุดเนี่ยผมว่าเป็นปตทเลยเพราะว่าหุ้นใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเดลต้าก็ lead ขึ้นมาแล้วถูกไหมครับ AOT ก็โหก็ดีดขึ้นมาแบบ
ค่ะ
เยอะมากละนะครับแต่ตัวที่ขึ้นแต่ผมว่ายังขึ้นไม่เยอะมากเนี่ยก็คือตัวของปตทเพราะว่าตัวปตทเนี่ย pattern ก็ดีนะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เบรกขึ้น
ค่ะ
เส้น200วันเนี่ยก็ผ่านแล้วนะครับแล้วผ่านแล้วยังไม่ได้พุ่งไปไกลมากผมเลยคิดว่าตัวที่ถ้าเราหา leader ตัวใหญ่ตัวถัดไปเนี่ยก็คงเป็นตัวปตทแหละนะเพราะตัวอื่นผมก็ ส่วนใหญ่มันก็เบรกไปหมดละนะครับพวก GULF ก็เบรกแล้วสัปดาห์ที่แล้วแต่ปตทก็เพิ่งจะมาเบรกช่วงท้ายสัปดาห์นะครับแล้วยังไม่ได้ขึ้นเยอะก็เลยน่าสนใจครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆถ้าคุณผู้ชมตามคุณแชมป์สัปดาห์ที่แล้วที่คุณแชมป์เข้าในรายการเนี่ยคุณแชมป์บอกว่าหลายตัวตีกราฟแบบนี้ไว้เลยกำลังจะเบรกกรอบสามเหลี่ยม
ใช่ครับ
แล้วพอมันเบรกไปหมดเลยนะคะ
ผมเบรกมั่วเต็มไปหมดแล้วสามเหลี่ยมนี่คือ
คือปตท.
สัปดาห์ที่แล้วนี่
ก็เบรกแล้วนะคะกราฟก็เบรกแล้ว
ใช่ครับ
เดลต้านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยคุณแชมป์ดูเดลต้าหน่อยสิคะในมุมคุณแชมป์
ครับเดลต้าผมว่ามันพักละนะครับเพราะว่าวันนี้มันเปิด gap ขึ้นไปนะครับแล้วถอยลงมาปิด gap เนี่ยปกติถ้า มันเปิด gap แล้วลงมาปิด gap เมื่อไหร่เนี่ยส่วนใหญ่จะไปเข้าสู่รอบของการพักตัวแล้วครับ
อันนี้ก็อาจจะเห็นเดลต้าพัก สอดคล้องกับตัวของฟิวเจอร์ที่จะพักด้วยนะคะแต่ว่าพอตัวหุ้นเบรกไม่ว่าจะเป็นปตท.หรือ
ใช่ครับ
GULF เบรกแล้วเขามีโอกาสพักก่อนไหม
ครับก็อย่างกราฟเนี่ยต้องพักก่อนแล้วแหละนะครับเพราะว่ากราฟเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือเบรกสามเหลี่ยมแล้วคือโอ้โหพุ่งทุกวันเลยตั้งแต่วันที่เบรกนะครับตรงนี้ก็ราคาเนี่ยลอยไปเยอะละแต่ที่เราแนะนำปตท.เพราะว่าเราดูเห็นการเบรกแต่ว่าราคามันก็ยังไม่ได้ลอยขึ้นไปเยอะเท่าไหร่นะครับพวกนี้ก็จะดูปลอดภัยกว่าครับ
เนี่ย ค่ะ ซึ่งก็วันนี้ก็ปตท.ก็เป็นเขาเป็นอะไรเป็นตัวตามในส่วนของเดลต้ามามีตัวไหนที่ยังไม่เบรกอีกไหมคะ
ตัวที่ยังไม่เบรกครับตอนนี้อาจจะมีตัว เป็น SCB นะครับเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่เบรกนะครับแต่ผมคิดว่าภายในสัปดาห์นี้แหละต้องเบรกแล้วแต่ไม่รู้เหมือนกันจะเบรกฝั่งขึ้นฝั่งลง
ค่ะ <laughs> เออเออพอคุณผู้ชมตีไว้แบบนี้คุณผู้ชมจะได้ไปเอาไปทำเป็นกลยุทธ์ได้นะคะคือถ้าเบรกฝั่งขึ้นก็ใช้
ครับ
จริงๆจริงๆอ่ะต้องบอกว่าถ้าเป็นหุ้นใหญ่แล้วมี Single Stock Future ค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเบรกฝั่งขึ้นฝั่งลงคุณผู้ชมใช้
ใช้ได้ครับ
Single Stock Future ได้หมดนะ
ใช่ครับ
งั้นตีไว้แบบนี้นะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้นะคะประเดิมวันแรกของสัปดาห์นี้วันนี้ขอบคุณคุณแชมป์มากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ